มีคือแม่พันนีสมพร มาจากบ้านหนองแวงบริจาคหนึ่งร้อยบาท
นี่ค่ะ
ขอบุญกุศลส่วนนี้จง
กองกฐินเพิ่น
ปกปักรักษา
นี่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาขอให้มีความตลอดปลอดภัยขอให้จงมีความสุขความเจริญ
ค่ะ
ด้วยอายุวันนะสุขภาละจงมีแต่ คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาขอให้พ้นจากภัยทั้งปวงครับ
สาธุ เรื่องบริเวณวัดบริเวณศาลาเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ประดับเพิ่นประดับงานค่ะ อันนี้คือโบสถ์ ถ่ายวิดีโอล่ะติดตามทาง YouTube เด้อ ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ
หัดกินอาหารแน่แล้วก็ดู ยูทูบมันน่ะลาบก้อย โอ้ย
ค่ะ ประดับงามงามค่ะ วัดหนองขามนาดี นี่ค่ะ เพิ่นประดับงามงาม ผู้ใดอยากถ่ายรูปก็มานั่งถ่ายรูปนี่ได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นจอค่ะเหลืองเหลืองนี่เพิ่นเอิ้นฝักหลอกตัวไหมค่ะ ตัวไหม ก่อนจะออกไปเป็นเส้นไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนจะออกไปเป็นเส้นไหมมีลักษณะแบบนี้ งามหลายค่ะ โอ้ยจะแม่นเพิ่นประดับงามหลาย ค่ะ สวยสวย สวยค่ะสวย อันนี้ญาติโยมค่ะ ที่เพิ่นมาร่วมบุญ อันนี้โบสถ์ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ญาติโยมผู้เพิ่นมาร่วมบุญค่ะ ค่ะ ญาติโยมกำลังทยอยมาค่ะ บ้านหนองขามนาดีนี่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่คักอยู่ค่ะ บ่แม่นสิเป็น โอ้ เกือบพันหลังคาพุ่นหรือ จ้ะ บ้านหนองขามนาดีนี่เป็นตำบลนี่หยังเนาะจ้ะ
ตำบลแจ้งสนามนาง
โอ้ ตำบลแจ้งสนามนางอำเภอบัวใหญ่เนาะ
ค่ะ
โอ้ อำเภอแจ้งสนามนาง
อำเภอแจ้งสนามนาง
โอ้ <laughs> นึกว่าอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
เป็นนางรำติจ้า
มีครอบครัวของคุณ
บ่ได้เป็นนางรำค่ะ <chuckles>
ติคือแต่งสวย
พ่อตุ้ย
เขาฟ้อนอยู่พู้นค่ะ
แท้โอ้ <laughs> จ้า
ยงยุทธและ คุณแม่ทองสุขยงยุทธ
ฝากติดตามช่อง YouTube เนี่ยเด้อค่ะลง
พร้อมครอบครัวได้
ค่ะ
ฝากติดตามช่อง
นำบัก
YouTube เนี่ยเด้อ
ค่ะ
ค่ะ ช่องพรรณีพาชมนะคะ
เงินผ้าป่ามาอีก
ลง YouTube เนี่ยนี่ค่ะ
ค่ะ ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ
ขอบุญกุศลส่วนนี้จะมีความสุขความเจริญแด่ครอบครัวของ
นางรำค่ะสวยสวย <laughs> ค่ะ
คุณพ่อตุ้ยยงยุทธและ คุณแม่ทองสุขยงยุทธ และครอบครัวจะมีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละด้วยเถิด
นี่ค่ะ ค่ะพามาเบิง ค่ะ พามาเบิงหน่วยอันนี้ค่ะ ต้น เบิ่งดูค่ะบ่รู้ว่าเป็นต้นอีหยังคือกัน มีหน่วยค่ะ มีหน่วย มีผลค่ะ มีผล ออกผล ค่ะ ลูกดกค่ะ มีลูกดก มีลูกเต็มต้นเลย ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า หรือเพิ่นสิปลูกไว้ประดับ หรือเพิ่นสิอิหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าถ้ากินได้ก็สิบ่น่าสิเหลือ เหลือดกขนาดนี้ค่ะ ถ้าว่ากินได้ก็น่าเพิ่นน่าจะเอาไปกินแล้วค่ะ แต่ว่าคิดว่าคือสิกินบ่ได้ดอก เพราะว่าลูกดกไหม นี่ค่ะ แปลกประหลาดคือกันค่ะ แปลกมากค่ะ เพิ่งเห็นค่ะ เกิดมา เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นเลย ไม่รู้ว่าต้นอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องพรรณีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ นี่ค่ะ นางรำเพิ่นแต่งชุดสวยสวย จ้ะ ขอถามนะจ้าอันนี้ต้นหยังน่ะมีหน่วยน่ะจ้า
ต้นสาระ
โอ้ต้นสาระโอ้จ้าจ้าโอ้ขอบคุณค่ะต้นสาระโอ้ลูก ที่โอ้ ฉันก็เพิ่งรู้ว่าต้นสาระ
ต่อมามีคุณ พ่อโส
ต้นสาระพะนะ
ธีระ แม่สุนัน
ค่ะ
แม่สุนันลาเกิด
ต้นสาระว่าสั้นค่ะ
มา บริจาคอีกเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาท
ต้นสาระต้นสาระรู้แล้วบัดนี้
ขอบุญกุศลจงนี้จงนี้
ค่ะ
แก่ความสุขก็จะเลื่อนแก่ครอบครัวของคุณพ่อโส ลาเกิดและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญด้วยเถิด
ขอบ ค่ะคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ